มาวันนี้เรามาดู แกะกล่องปืนใหม่กันเป็น GLOCK 19 มารีนเนอร์ เป็นปืนสวัสดิการราคา 38,000 บาท ว่า ในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดดู เปิดมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ติดอยู่ที่กล่องเลย อันนี้เป็นสำเนาป.3 คุมปืน นี่ก็จะเป็นแมกกาซีนที่แถมมาเป็นแบบแม็กยาวทั้งคู่นะครับ จะมีตัวช่วยโหลดกระสุน นี่ก็จะเป็นตัวปืน เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ไม่มีลูกกระสุนลั่นไก ก็ฝั่งนี้ก็จะเขียน บอกว่า GLOCK 19 USA 9x19 ก็อันนี้คันค้างสไลด์ก็จะแบนๆเรียบๆนะครับ กันลื่น อันนี้จะเป็นร่องนิ้วมีกันลื่น ดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขียนว่า มารีนเนอร์ ก็ไม่มีอะไร ก็มีกันลื่น อันนี้ตัวปลดแมกกาซีนก็จะเป็น พลาสติกนะครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไร ศูนย์หน้าศูนย์หลัง ศูนย์หลังนี่ก็เป็นพลาสติก มีแต้มสีขาว ศูนย์หน้าก็เป็นพลาสติกนะครับ แต้มสีขาวเหมือนกัน ดูข้างในว่า มีอะไรบ้าง ถอดออกมา ก็จะเป็นเหมือนก๊อก19ทั่วไป นะครับ ส่วนมาดูชุดสไลด์ จะเป็น recoil spring guide rod ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ สปริงแบน อันนี้ลำกล้อง ก็ ไม่มีอะไรปกติทั่วไปเหมือน ดูน้ำหนักไกดูครับ ลาก ตึง ลั่น ดู ระยะรีเซ็ตครับ ตึง ลั่น ก็ ข้างกล่องเขียนบอก 5.5 ปอนด์นะครับ ก็ ในราคา 38,000 บาท ผมว่าก็คุ้มนะครับ เดี๋ยวจะไปลองยิงดูแล้วจะ ถ่ายลง YouTube ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง มารีนเนอร์ จบ การรีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ